อัลลอฮ์โอกาสมากพอเราทำผิดเราตอบัตเราทำผิดเราตอบัตเราถ้าเป็นบาปเล็กเราไปทำความดีอัลลอฮ์จะลบล้างบาปเล็กๆให้อัลลอฮ์สัญญาไว้อัลลอฮ์เมตตามหาศาลทำความดีหนึ่งเอาไปเลยสิบทำความชั่วหนึ่งเอาแค่หนึ่งพออัลลอฮ์เมตตามากมายมหาศาลต่อเบาคุณจะเตาบัตสำนึกผิดในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่หลังจากคุณไปทำความผิดเป็นพันเป็นหมื่นครั้งถ้าคุณสำนึกผิดจริงอัลลอฮ์ให้อภัยเมตตาไม่พอเหรอไม่เหมือนบางแนวทางนะถ้าคุณทำชั่วติดหนึบยิ่งกับกาวตาช้างอีกอะแก้ไม่ได้คุณจะมาแก้กงแก้กรรมอะไรไม่มีเลยเถอะไม่มีแก้เกิดได้ไงทำอะไรต้องไปรับอันนั้นก็คิดดูแล้วนี่แหละมันมันไม่ไปกับธรรมชาติของมนุษย์มนุษย์มันผิดพลาดกันได้เสมอแล้วเวลามนุษย์ผิดพลาดบ่อยๆบ่อยๆโอ้ยกูแก้อะไรไม่ได้เลยท้อเพราะไม่เชื่อรุนเลยมันท้อดิเพราะมนุษย์เนี่ยมันทำผิดกันตลอดอยู่แล้วถูกปะล่ะอารมณ์ไฟต่ำมันครอบงำเสมอแล้วเวลามันทำไปทำไปใจมันใจมันแย่ไงโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแก้ไม่ได้ด้วยแก้ไม่ได้ด้วยโอ้ไม่นับถือมากเข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์ไหมเออนั่นแหละไม่นับไปเลยที่นี่กลายเป็นอะไรตอนเราไม่มีศาสนากันมันเป็นอย่างนี้ไงมันศาสนาไม่สอดคล้องกับธรรมชาติที่อัลลอฮ์สร้างมาในมนุษย์ผมถึงบอกไงถ้าเอามาดีเบตกันนี่อิสลามเนี่ยอันดับหนึ่งเลยชนะโลดเลยไม่ว่าจะแนว emotion หรือแนวหลักฐานเชิงประจักษ์แต่ถ้าอิสลามล่ะقل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة اللهโอ้บ่าวของเราเอ๋ยผู้ที่อาธรรมต่อตัวเองทำบาปอย่างมากมายอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นยกโทษให้หมดได้ถ้ากลับมาหาอัลลอฮ์สำนึกผิดจริงๆเอาโอ้โหฟังแล้วชื่นเลยฟังแล้วชื่นใจวะเนี่ยมันต่างกันผมบอกเอาใน emotion เนี่ยอิสลามเนี่ยอันดับหนึ่งเหมือนกันแนว
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.